สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ชัยแสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าเริ่มมีกลุ่มเมฆชั้นต่ำและกลุ่มเมฆฝนค่ะที่ก่อตัวขึ้นแล้วบางส่วนค่ะโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคค่ะ ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะก็พบว่าเริ่มมีกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นในหลายๆพื้นที่ค่ะก็บ่ว่าสิเป็นจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น และชัยภูมิค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะก็พบว่าเริ่มมีกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น และประเทศลาวค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนหลายก็บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนมค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพและขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะ และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน